Action!
Hello, my dear. หนูไม่เก่งตอนหนูเล่นตุ๊กตาตอนเรียนนะคะ หนูไม่เก่ง อยู่ในโรงเรียนอะเด็กนั่ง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 แบบ วูดมากเลยอะเพราะว่าโอ้ยพี่เจนเห็นตัวนี้ก้นกุนเชียง
เป็นไงอ่ะ
อร่อย
จริงป่ะ
จริง
เคยกินเหรอ
เคย
กุนเชียงทำจากอะไรรู้ป่ะ
ก้นเหรอ
โนทำจากอะไร เดาสิ
หมู
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะ
ก็เพราะว่าสีน้ำตาลน่ะ
โอ้เหรอโหเก่งแฮะเงินนี่โตแล้วนะทำหน้าแก่อีกดู
รักทุกอย่างเลย คิ้วด้วย แล้วก็อายแล้วก็เท้าดูเท้าแล้วก็แขนแล้วก็จมูก แล้วก็ปาก แล้วก็เอียแล้วก็นี้ แล้วก็ผม แล้วก็ขา แล้วก็ขานิ้ว แล้วก็มือนิ้ว แล้วก็โทรศัพท์
Action!
หนูไม่เก่งตอนหนูเล่นตุ๊กตาตอนเรียนนะคะ หนูไม่เก่งนะคะ Where? โจจินอันนี้ให้พี่โจจินพ่อพ่ออันนี้ให้พี่อะไรอยู่ไหม
พี่จิน
The sun is more see than her dapper big thing. Wanna do gather down.
อุ้ย
Hello, my dear. Hello, that looks so pretty.
ทำสิ
ขี้เกียจอะ
ใครขี้เกียจ
ขี้เกียจอะ
ใครอ่ะ
มันคนไม่ดีแล้ว มันอยู่ในตัวเราเราก็บิดมันออก
โอเค โอเคพ่อไม่เข้าใจพ่องง
บิดขี้เกียจ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
บิดอะ
เออ ไปกินข้าวไป
บิดอะ
เออไป
มันเป็นคนไม่ดีอยู่ในตัวเรานะ แล้วเราก็บิดมันออก
ขี้เกียจใช่ไหมเออเออไปกินข้าวไปพ่อพูดอะไรเคยฟังไหมเคยฟังพ่อไหมเรนนี่ เคยฟังไหม เคยไหม
No. No. No.
<laughs> เฮ้ยทำอะไรอ่ะขึ้นมา ขึ้นมาเรนนี่ ทำอะไร ฮะ
Daddy อันนี้ทำเลยนี่
หมีตัวนั้นเหรอทำหนู
It's like this. I'm gonna tell you a question today. Not like this. I'm gonna tell you questions today.
How different?
Questions and question.
It's the same to me. It sounds the same to me.
No. Questions. Question. บอกว่าลินี่ไม่รักพี่จินสิ
แล้วเรนนี่พูดอะไร
ต้องรักสิเป็นพี่ของเจนนี่นะ ดู
อะไร
นั่นพ่อดูนั่น
อะไรอ่ะ
ดูนั่น
ไหนอ่ะ
ดูเลยนี่
เฮ้ย
พ่อรู้ไหมว่าพ่อลืมโทรศัพท์พ่อ รู้ไหม เลนี่ พ่อลืมโทรศัพท์ แล้ว เลมี question เลมี question เราตอนเราไป rest พ่อเราก็จะ trouble เหมือนกันแล้วมันก็ไม่มีคนช่วยเรา เลยพูดเรื่องอะไรไม่รู้พ่อ พ่อจะโทรหาใครได้ย่า เดี๋ยวเข้าบ้านคนอีกสามรอบเลย
เฮ้ยเลี้ยวสิอันนี้เลี้ยวอย่างนี้สิมองทางกันลงครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ดูทางดูทาง โอ้ย ขี่ได้แล้ว
The house is so pretty. Why the house is so pretty? Why the beautiful? Because they make so much fun, so much fun, so much fun. Why that bike is so much fun? That scooter is so. ตรงเอียเล็กๆไหมคะ เอาค่ะนี่พิงได้จริงๆอ๋อ พูดส่งมาแล้ว
ไม่ใช่ครูส้มแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนครูอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะ
เราลิงจะรู้จักไหมอ่ะจริงๆลูกอบแบบ ไม่เผ็ดได้เลยนะ
จริงอ่ะ
อมแบบเดียวรอให้มันเล็กๆเราไม่มีกรอบ ค่อยกินน้ำลายกินหมดเลย
อ่ะ ปึ๊บหนึ่ง สองโอ้โห สามเฮ้ย สี่หุย ห้าหก หกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ยักคิ้ว
ลิงจะแจกของผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ทำได้ แล้วลิงจะแจก ของเล่นให้เด็กๆแล้วก็ลิงจะไปซื้อกับแม่กับพี่จินกับเรนนี่คนเดียว Olive oil, olive oil, olive oil.
เรนนี่ว่าอะไรนะคะ หนูพูดว่าอะไรนะ หนูพูดว่าอะไรนะ กินอะไรอยู่อะลูก
สนใจมาซื้อได้นะคะ สนใจมาซื้อได้นะคะแค่คิวห้องเดียว
เฮ้ย
ก็จะได้เดียว ได้หนึ่งครั้งเดียวแล้ว
อะไรนะ
ได้หนึ่งครั้งเดียวแล้วอ่ะ Wake up in morning like today, just a day that I do everything right. Now I'm the queen, I got a kingdom to run. 'Cause rose, they wanna have fun. All trolls just wanna have fun.
<coughs>
Yeah. แต่นี่โยนไม่ถึงเลยจะไปโยนถึงยังยาลิงแค่4 ขวบเอง แต่ถ้าคนลิงไม่ใช่หมูอะพี่จีจะไปกินเรนนี่ได้ไง
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ก็ลิงเป็นคนน่ะพี่จะรบกวนเรนนี่
โอเค goodbye เรนนี่คะ
Goodbye เลย พี่จินตื่นมาอีกวันนึงพี่จินก็เจอมี พี่จินก็เจอเรนนี่ตอนพี่จินตื่นมา แม่ goodbye เลย
On you because you are a superhero. And grades or no grades, superheroes don't take the easy way out, like repeating an old assignment.
โอ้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 ยโอ้ย โอ้
They rise to the challenge.
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดูดิ
I love you.
ดูดิ ลูกลิงเหรอ
So, you still want to transfer, I'm not going to stop you, right?
You have a good day like me, like me, like me. กดใจด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอก